ครับพี่น้องผมแวะเวียนมาทั้งปีละพี่น้องนะครับทั้งอำเภอเขื่องในนะครับ จังหวัดอุบลพี่น้องมาเบิ่งนะครับในตลาดเพิ่นมีหยังกินแน่นะครับพี่น้อง ตามมาพี่น้องนะครับมากับบักซีอานคือเก่านะครับมากับบักซีอานคือเก่า นี่นะครับ มองแถวทั้งหน้านะครับเพิ่นสิอ่า สิเป็นของย่างเด้พี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็น พวกเป็นไก่เป็นปลาพี่น้องนะครับ นี่คือตลาดอำเภอเขื่องในนะครับ อุบลราชธานีของเฮานะครับพี่น้องนี่นะครับเพิ่นสิมีสม สมเนื้อนะครับบ่ว่าสิเป็นสมเนื้อบ่ว่าสิเป็นอ่า หนังไก่หนังกบนะครับบ่ว่าสิเป็นปิ้งไก่เด้อพี่น้องนะครับ นี่นะครับหลายอย่างพี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นของทอดของย่างเด้อพี่น้องนะครับ เก็บถ่ายภาพบรรยากาศไม่พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่พี่น้อง เราเสร็จสมปลาสิห่อแล้วก็หมกพี่น้องบ่ว่าสิเป็นไข่นะครับ เนี่ยเป็นไข่ยัดใส่สมยัดใส่พี่น้อง เนี่ยพี่น้องปิ้งไก่โอ้ยปิ้งไก่ยายเราเป็นตาแซ่บเป็นตานัวคักเนาะยายเนาะ
อ่า
ผิดแต่ว่าคนไปใส่เบิดเนาะมื้อนี้
จังหวัดถามนี่ล่ะจังหวัดถามผู้อัน
<laughs>
นี่ล่ะผู้โพสต์นี่ล่ะว่า
เออแต่ว่าอยู่ในสนามหลายๆเลย
คนซื้อไปไหนหมดอ่ะ
ต่ออยู่ในสนามหลายๆได้ยาย
เออ บอกหน่อยคนซื้อไปไหนหมดไก่ย่างแซ่บอร่อยนะจ๊ะ
นี่นะ อ่านี่นะครับ นี่ยายนะครับเราย่างปูย่างปลาเด้พี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นเครื่องนอกเครื่องในเด้พี่น้องมีเครื่องเครื่องใน
จ้าพี่น้องปลากะมี จ้า ใส่ไก่กะมีจ้า
ไม่บักใหญ่บ่สิมีแต่ตับแต่ไตพี่น้องนะครับ
อืมเป็นไส้ อืมเห็นไหม
โวด ไม่บักทอโพดนี่เราว่าขายไม่ละจักบาทละยาย
เออ ไม่ละเศร้าละเศร้า
<laughs> นี่ไม่ละเศร้าละเศร้ามีหอดพริก
อ่า
มีหอดแก้วมีหอดน้ำพริกเด้พี่น้อง
เกล
นี่พี่น้อง
เอ็นบัว และส้มหมูส้มบัว
นี่ นี่สิเป็นสมหมูสมงัวแล้วว่าแล้วครับ
อืม กินได้หมดนะคะนะคะ
นี่นะครับนี่คือตลาดอำเภอเขื่องในนะครับซึ่ง
จ้า
ช่วงนี้คนบ่ค่อยหลายคือเก่าเนาะยายเนาะ
โอ้ค่ะ
นี่นะครับบ่สิเป็นปิ้งปูปิ้งปลาเด้นี่ปลาคอเราตัวบักใหญ่นะครับนี่
เอาไปไหนหมด จ้า คอตัวเบิ่มทม
อ่า
เออเอาไหม
บ่สิเป็นปลาคอปลาดุกพี่น้องนะครับเป็น
เป็นไหม
อ่าเป็นเป็นปลาซี่เนาะยายน้อยเนาะ
จ้า
เนี่ยบ่สิเป็นปลาซี่พี่น้องนะครับ
แอนปาซี่
นี่คือ นะครับอำเภอ เมืองเขื่องในเฮาพี่น้องนะครับเก็บถ่ายภาพบรรยากาศช่วงสายๆพี่น้องครึมๆแดดเอาพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้อง ตามมาพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับช่วงข้างหน้านะครับเป็นตลาดอำเภอเขื่องในเฮาได้พี่น้องนะครับนี่บ่ว่าสิเป็น เป็นย่างไก่นะครับพี่น้องสิเป็นย่างปลาหนอกปลานิ่นนะครับ เนี่ยพี่น้องปลานิ่นเมตัวบักใหญ่ๆเลยพี่น้องหรือว่าสิเป็นปลาดุกนะครับแวะเวียนมาได้พี่น้องเนี่ยปลาดุกเรานะครับบ่ว่าสิเป็นปลานิ่นพี่น้องนะครับ เก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับของอ่าเมือง อำเภอเมืองเขื่องในของตะเฮานะครับพี่น้องนี่นะครับ นี่ปลานิ่นเราตัวบักใหญ่เลยนะครับแวะไปแวะมานะครับทางจากอุบลไป อ่า ยโสได้เนาะ นี่นะครับอยู่ระหว่างกลางพี่น้องนะครับนี่คืออำเภอเมืองเขื่องในพี่น้องนะครับ เก็บถ่ายภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับช่วงสายๆได้พี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้อง น้องนุ่งลูกหลานเพิ่นกำลังสิเลิกโรงเรียนมาละพี่น้องนะครับผมก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับเมือง หนึ่งนะครับที่น่าอยู่นะครับซึ่งของอยากของกินหลายๆนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องนะครับ เข้าไปย่างข้างในเบิ่งพี่น้องตามมาครับ